หนังสือสวนโมกข์เมืองไชยาและพุทธทาสภิกขุนะครับ โดยคุณอรุณเวชสุวรรณความหนา 430 หน้าราคา 220 บาท เป็นหนังสือ ขนาด ไม่ใหญ่นะครับผมเป็นขนาดพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ สภาพดีนะครับผมสภาพยังโอเคอยู่ ข้างหลังเป็นรูปของท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับผมกับคุณอรุณเวชสุวรรณคนผู้เขียนนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปอาจารย์พุทธทาสนะครับผม แล้วก็มีไก่นะครับ พิมพ์ครั้งที่ 4 ปี 41 นะครับผม พิมพ์โดยวัดพระบรมธาตุไชยานะครับ อันนี้เป็นสารบัญนะครับ สารบัญ อันนี้เป็น คนที่มีชื่อเสียงที่กล่าวถึงเมืองไชยานะครับ กล่าวถึงเมืองไชยาหรือว่าแถบไชยานะครับ อันนี้เป็นอธิบดีกรมศิลปากรนะครับผม อันนี้ก็โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับ อันนี้กล่าวโดยพระอริยนันทมุนีพุทธทาสนะครับเป็นสมณศักดิ์เก่าของท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นอธิบดีกรมศิลปากรครับผม คุณเขมชาติเทพชัยนะครับ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรมศิลปากรนะครับ ที่กล่าวถึงเมืองไชยานะครับผม โดยอาศัย จดหมายเหตุนะครับอาจจะเป็นของจีนหรือว่าของต่างประเทศนะครับ ผมเจ้าจันจิรายุรัชนีนะครับ หลวงบริบาลบริพันธ์นะครับผม รูปอาจารย์พุทธทาสนะครับ อันนี้รูปท่านปัญญานันทะนะครับผม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับถวายปริญญานะครับผม แด่ท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ ท่านปัญญานันทะนะครับผม กับคุณอรุณนะครับผมคุณอรุณเวชสุวรรณนะครับ ก็เรื่องของสวนโมกนะครับผม สวนโมกในอดีตนะครับ จะเป็นเรื่องของท่านอาจารย์พุทธทาสกับสวนโมกแล้วก็เมืองไชยานะครับผมรวบรวมจาก ความ เห็นของหลายท่านมารวมไว้ในเล่มเดียวนะครับผม แล้วก็ของผู้เขียนด้วยนะครับ ท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีนะครับผมเป็นสหธรรมิกของท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ อันนี้เป็นคุณธรรมทาสพานิชนะครับผมเป็นน้องชายท่านนะครับ สมัยเป็นหนุ่มนะครับ ชีวิตในสวนโมกนะครับ สารส่วนตัวจากพุทธทาสภิกขุนะครับผมเรื่องโรงหนังแบบสวนโมกนะครับผม อันนี้คือโรงหนังที่สวนโมกนะครับเป็นโรงมหรสพทางวิญญาณนะครับ เป็นการสอนธรรมะนะครับผม อันนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรจำลองนะครับที่สวนโมก องค์จริงเจอที่วัดพระบรมธาตุไชยานะครับ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครที่กรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นพระเจดีย์ที่วัดหลงนะครับผมอำเภอไชยานะครับ อันนี้เป็นพระเจดีย์วัดแก้วนะครับอำเภอไชยาเป็น พระเจดีย์อิฐรุ่นเก่านะครับเป็นสมัยศรีวิชัยนะครับผม คงจะร่วมสมัยกับทวารวดีนะครับอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพบที่พระบรมธาตุนะครับ พระบรมธาตุไชยานะครับผม จบแล้วนะครับ